นะครับแต่เอาความเห็นของผมอันนี้ใน YouTube นะฮะผมมองว่าธรรมดามากเลยครับกับชัยชนะเมื่อคืนนี้ไม่แน่ว่าโอเลกุน่าโซชาอาจจะคิดถูกเรื่องดอนนี่ฟานเดอร์เบกคือแกลงตัวจริงไม่ไหวจริงๆชีวิตของปีศาจแดงในการเชื่อมเกมในการลิงก์เป็นท่อน้ำเลี้ยงอวัยวะเนี่ยยังต้องเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสเหมือนเดิมซึ่ง ถามว่าดีขึ้นไหมมันยังไม่ได้ better เลยนะครับมันยังไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ
สนับสนุนคลิป Exclusive โดย Amado We Live for Your Health โรงเรียนไบลิงกัว หลักสูตร International ที่ดีที่สุดในประเทศไทย สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต SBS
มาเจอกันทาง YouTube ครับคุณผู้ชมครับหลังเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกที่แมนยูไนเต็ดเอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ 2-0 นะฮะเมื่อเช้าก็ทำคลิป ที่มีของรางวัลแจกนะครับเข้าไปดูได้ใน TikTok ได้เลยนะครับ search หาชื่อผมป๊อปวีระพลได้ใน Google ก็ได้นะครับเรามี2ช่องทางทาง TikTok นะครับก็คือช่องป๊อปวีระพลแล้วก็ช่อง MUTV ไทยนะครับ MUTV ไทยเนี่ยก็จะเป็นเกมคลาสสิกนะครับเอาเกมไมเคิลคาริก ที่ยิงนัดแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยปี 2006 ที่เจอโรม่าให้ได้ดูใครอยากดูก็ไปย้อนดูได้เลยนี่คือกุนซือคนปัจจุบันของเรานะครับอ่ะทีนี้ไประบายหลังเกมกันนะฮะก็มาพูดคุยกันนะครับทำไลฟ์แล้วก็อัดเอาไว้แล้วให้น้องไบร์ทลงเอาไว้ นะฮะใน YouTube เมื่อตอนเที่ยงนี้นะครับ ก็คือ เอาผมพูดอันนี้ เป็นพูดแบบไลฟ์สดเลยแล้วกัน ไม่ต้องเอาคำอ้างอิงจากใครถ้าอยากดูพวกเฟอร์ดินานด์พูดพวกสโกพอสโกพูดแรงมากนะครับเดี๋ยวรอดูบ่าย 2วันนี้ทาง TikTok ป๊อปวีระพลได้เลยนะครับแต่เอาความเห็นของผมอันนี้ใน YouTube นะฮะผมมองว่าธรรมดามากเลยครับกับชัยชนะเมื่อคืนนี้นะครับเหตุผลเพราะว่า ผมพูดกับ คนที่ทำงานตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วผมมั่นใจว่าไมเคิลคาริกจะเอาดอนนี่ฟานเดอร์เบกลงตัวจริงและเป๊ะๆเลยนะฮะประกาศรายชื่อตัวจริงออกมานะครับเขาเปลี่ยนไป3คนจากยุคโอเล่ก็คือแต่เปลี่ยนไอ้3คนนั้นเนี่ยมันคือไม่ฟิตแล้วมีอาการบาดเจ็บด้วยกันทั้ง3คน นะครับก็คือทางฝั่งของ เตเลสลงแทนลุคชอ นะครับแล้วก็ ตอนนี้ฟันเดอร์เบกที่บรูโน่เฟรนเนสไม่ฟิตแรดฟอร์ดไม่ฟิตก็เอามาซิยาวลงไม่แปลกใจแล้วใช่ไหมว่าทำไม โอเลกุน่าโซชาถึงเปลี่ยนแรดฟอร์ดออกในเกมที่เจอวัตฟอร์ดนะฮะตอนแรกผมไม่เอามาซิยาวลงทำไมวะเนี่ยเล่นอย่างห่วยเลยนะครับแล้วมาซิยาวไม่ได้ทำอะไรเลยนะเหมือนเดิมนะครับน่าขายสุดแล้วอะนะครับเจสซี่ลินการ์ด ดันไม่ได้ลงสนามนะครับอ่ะก็นอกนั้นใช้ตัวเดิมแม็กควายเลนเดเลฟวานบิซาก้านะครับแม็กโทมิเน่คู่กับเฟรดแต่สิ่งที่ชัดเจน <coughs> ที่ผมเห็นเลยก็คือ คาริกให้แม็กโทมิเน่เนี่ยครับเล่นเหมือนตอนที่ตัวเองเป็นนักเตะเลยครับก็คือ แม็กโทมิเน่พี่ไม่ต้องไปไหนเลย พี่ปักหลักช่วยกองหลังคอยหมุนซ้ายหมุนขวามารับบอลคอยปัดเป่าทุกภัยไข้เจ็บ นะครับเป็นหลวงพ่อคูณเลยนะครับก็คือสกอตตี้ทำหน้าที่เหมือนไมเคิลคาริกสมัยก่อนเฟร็ดเพอร์มีจะบางจังหวะที่ขึ้นสูงกว่าสกอตตี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเกมต่อไม่ติดนะครับเมื่อคืนมาในระบบหลัง4นะครับ4 2 3 1เหมือนเดิมฟานเดอร์เบกเป็น playmaker ได้บอลน้อยมาก จนขนาดว่าไดรี่เมลนะครับพาดหัวไว้เลยว่าไม่แน่ว่าโอเลกุน่าโซชาอาจจะคิดถูกเรื่องตอนที่ฟานเดอร์เบกคือแกลงตัวจริงไม่ไหวจริงๆนะครับอันนี้ฟานเดอร์เบก ไดรี่เมลพูดไม่ใช่ผมพูดนะฮะคำเมื่อกี้นะครับทีนี้กลับมาที่ความคิดเห็นของผม นะครับวันนี้เป็น opinion ล้วนๆก็คือฟานเดอร์เบกหาบอลไม่เจอพอครึ่งเวลาหลังเนี่ยเห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้สัมภาษณ์ว่าเราไปคุยกัน แล้วปรับทัพได้ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้มีบทบาทมากขึ้นแมนยูเข้าบอลเร็วขึ้นจ่ายบอลเร็วขึ้นจาดอนซานโชมีบทบาทมากขึ้นทางขวาเล่นได้ดีนั่นคือคำถามที่ผมเองก็สงสัยว่า เฮ้ยโอเลกุน่าโซชาให้ซานโชเล่นทางขวาน้อยไปหน่อยนะแต่ก็แอบเข้าใจลึกๆว่าเหตุผลเพราะว่าโอเล่อยากให้กรีนวูดลงสนามทางขวาตลอด พอเล่นกับโด้2คนมันก็ไม่มีพื้นที่แล้ว นะครับทีนี้ซานโชก็เล่นดีขึ้นนะครับแต่ประตูที่มันได้มาเนี่ยมันมาจากการที่ เฟร็ด ขึ้นไปบีบแดนบนซึ่งเฟร็ดเนี่ยในยุคโอเล่ก็ทำได้ดีมากๆในปีที่แล้วเราไม่นับปีนี้ปีนี้ฟอร์มตกปีที่แล้วเนี่ยเขาบีบแดนบนแมนซิตี้ตัดบอลเควินเดอบรอยได้ตลอดบีบเชลซีตัดบอลสิงห์บลูได้ตลอดนะครับแล้วพอลูลี่มันโกของบีแอลจ่ายมาปุ๊บเข้าไปตัดแล้วเสร็จก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดยิงเข้าไป ลูกที่2ลูกแรกได้มาจากการตัดบอลลูกที่2ก็มาจากการสวนกลับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าดีขึ้นไหมมันยังไม่ได้ better เลยนะครับมันยังไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ ก็รักษาทรง discipline ดีขึ้นการมีวินัยในการเกมรับดีขึ้นชอบตรงที่แม็กโทมิเนมีบทบาทที่เปลี่ยนไปฟานเดอร์เบกต้องถอดออก แมนยูไนเต็ดยังไม่สามารถก้าวผ่านได้ว่าถ้าหากไม่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็น playmaker แมนยูไนเต็ดเล่นไม่ออกนะครับชีวิตของปีศาจแดงในการเชื่อมเกมในการลิงก์เป็นท่อน้ำเลี้ยงอวัยวะเนี่ยยังต้องเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสเหมือนเดิม ซึ่งไม่ได้ดีขึ้นเหตุผลเพราะว่าณตอนนี้ถ้าหาก playmaker นะครับ3ทีม ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาไม่ต้องอาศัยใครด้วยกันทั้งสิ้นนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยโอเค ถ้าหากเฮนเดอร์สันหายไปเนี่ยเขายังมีฟาบินโญ่มีตัวแทนนะครับยังมี ทางฝั่งของนาบิเกต้าข้างหน้าถ้าหากซาร่าหายไปยังมีโชต้ามีมาเน่มีฟิมิโน่ นะครับเชลซีนี่ชัดเจนนะครับเขาไม่มี playmaker ที่แท้จริงเลยเมสันเมาส์ ไม่เป็นไรมีโควาซิชนะครับข้างหน้าไม่มีแวนเนอร์ไม่มีลูกากูใช้ไคฮาวเวตคือเขาสามารถหมุนกันได้หมด แมนซิตี้ชัดเจนมากช่วงชีวิตหนึ่งเคยฝากความหวังไว้กับเควินเดอบรอยเดอบรอยเจ็บกุนโอเกโรเจ็บแมนซิตี้แย่ทุกวันนี้ไม่มีเดอบรอยเป็นไรไหมไม่มีไม่เป็นไรมีอิลคายกุนโดกันมีเบรนาโดซินวาข้างหน้ามีฟิลโฟเดนมีริยาดมาเรส ไม่มีกุนโอเกโรผมก็ยังมีโคพาเมอร์ขึ้นมา ผมก็ยังมีกาบิเชซุสเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีไรฮิมสเตอร์ลิงมัน ทะเลาะกับเป๊ปก็ไม่ต้องเอาลงนั่นคือสิ่งที่แมนยูยังไม่ทำไม่ได้เลยเมื่อขาดบรูโน่แฟร์นันเดส ขาดบรูโน่นะเหมือนหายใจไม่ออกอ่ะเหมือน เหมือนเส้นโลหิตตีบตันทุกอย่างพังหมดนะครับนั่นคือหลังเกมครับที่แมนยูไนเต็ด ชนะแต่ยังไม่ดีขึ้นและถ้าเล่นแบบนี้ได้อยู่ไม่รอดหรอกครับในการที่เจอกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้ 5 ทุ่มครึ่งคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันใน YouTube บ่ายวันนี้และเดี๋ยวไปดูได้ใน TikTok นะครับเย็นวันนี้มีเรื่องสุดฮือฮาแน่นอนจัดไปทาง TikTok ได้เลยขอบคุณมากครับ